ตอนนี้ย่างขึ้นมาเลยเนาะยังบ่ทันหูจุดไม้เนาะพี่น้องเนาะจุดไม้จังอยู่ไสย่างขึ้นไปเรื่อยๆนี่ว้าวเราก็ได้ขึ้นมาอีกมุมหนึงเนาะก็จะมีพระเลยแบบนี้เลยย่างขึ้นมาสูงๆบุญเห็นบ่อันนี้เป็นแม่น้ำของเขาย่างขึ้นมาเนาะมีพระเรียนรับสาแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยการที่มาย่างขึ้นภูเนาะในยามฝนนี่ก็อยากว่าเสี่ยงเลยเนาะเพราะว่ามันมื่นเนาะย่างกับเป็นตาย้านพี่น้องเอ้ยเบิ่งติมีแต่อิหยังเขินไข่วะ
ไข่มันผ่านมาเนี่ยก็ยานพูดแล้วกิ่งได้ถึงลงมา
โอ้ <laughs> บ่เหลือเนาะสิขึ้นได้อยู่บ่มันคือว่าสั้นแท้สั้นว่าอันนี้มันทางลงไปหลุมเนาะผู้สลาวเด้อพี่น้องโอ้ย่างก็ค่อยๆย่างเนาะเป็นตาย้านหลายคืนมาหอดเนาะคืนมาหอดชั้นที่หนึ่งล่ะแต่ก็ยังลำบากอยู่คือเก่าเนาะสิได้ย่างขึ้นไปเนาะอู้สั้นแท้สั้นว่าเบิ่งจังสีคือบ่สั้นเนาะถ้าว่าเป็นสายตาสายตาคนก็สิเป็นแบบนี้นี่เอาสั้นแห้งก็ยังถาหมูเงียวอยู่เนาะนี่แม่นสุดพญานาคเนาะตัวหนึ่ง <laughs> ได้สุดเพียงนี้นี่สิได้ย่างขึ้นไปอีกเนาะแบบนี้เลยโอ้สั้นแห้งนี่แม่นซื้อจังสี่อันนี้พูดซัดขึ้นแบบนี้เลยโอ้ my god เอาสิได้ย่างขึ้นต่อพี่น้องโอ้เป็นตาย่านหลายเดี๋ยวหอดเทิงจังสิอัดคลิปอีกเนาะ <laughs> ความรู้สึกตอนย่างขึ้นมาขออยากบอกทุกคนว่าขาสั่นเนาะขาสั่นแห้งอีหลีหัวใจนี่พออยากว่าย่านตกบ่แม่นหยังดอก
ปาด
ย่านมื่นเนาะ
อ่า
โอ้เห็นหมดเว้ย
ต้นมะนาวลูกเลย
ย่านมื่นบ่แม่นหยังดอกย่านตกลงไปอ้าวยังยังขึ้นไปอีกบ่นี่โอ้ขากเว้ยโอ้คนสมัยก่อน
ไม่หนีนะ
เป็นเฮ็ดคักเนาะ <laughs> ตั้งหินเว้าแทนคนสมัยหน้าเด้ <laughs> หินมันตั้งเองได้นี่จ้ะคักเว้ยธรรมศาสตร์สร้างมาเพิ่นก็สิว่า
หักไปเลยวะ
ฮะจังแหละเออเฮ็ดจังซี่ก็บ่เป็นตาย้านปานใด
อย่างนี้ยังมือเลย
มื่นบ่นี่เอาได้สิท้าอยู่เทิงพี่น้องตอนนี้ก็จานแดนเพิ่นก็สิขอพรเนาะนำองค์พระพุทธรูปใหญ่ๆให้เพลงที่จะปล่อยในเดือนต่อมานี่ให้มันดังเด้อเพิ่นว่าเออกราบลงสามบาทเออขอพรแปะแปะแปะกระถือผัวเพิ่นเด้อพระพุทธรูปเอ้ยง่ายตกลงไปฝุ่นก็แห้งดีจังสิคัง <laughs> อ่ะขึ้นต่อขึ้นต่อ ตอนนี้ย่างขึ้นมาเลยเนาะยังบ่ทันหูจุดหมายเนาะพี่น้องเนาะจุดหมายจังอยู่ไสย่างขึ้นไปเรื่อยๆนี่ก็แม่นเป็นป่าเป็นดงพูนข้างล่างเนาะอ่าเป็นแม่นแม่น้ำคลองปากเซเด้อไปไปต่อย่างขึ้นไปเรื่อยๆอ่าพี่น้องตอนนี้เราก็เดินทางขึ้นมาได้ประมาณสี่ร้อยคันเลยเนาะแต่ก็ยังบ่ทันฮอดอยู่
ห้าสิบ
เอ้าจะพากตีโอ้สัวสิฮอดพี่น้องเอ้ยโอ้ยพุ่นไปเห็นเบิดเมืองนครปากเซเออบ่แม่นนครอยู่ทางพุ่นเนาะ
ตัวนั้น
อันนี้แม่น
นครสมันตัวนั้น
นครสมันนี่อยู่กับธรรมศาสตร์แบบนี้โอ้บ่สงบปานใดพอเมื่อยช่วงนี้ย่างขึ้นเนาะอีกประมาณสามสิบนาทีน่าจะสงบแหละ
ว่าสิมาผ่อนคลาย
มาผ่อนคลาย
พักผ่อนผ่อนคลาย
มาเอาเรือซับ
เรือแตกแล้ว
แต่ก็สวยสดงดงามอยู่มื้อนี้ท้องฟ้าก็เป็นใจเนาะบดมืดมือเลย
คิดหงอบาดงเลยอ่าเราก็ได้เดินทางขึ้นมาหอดพระจันทร์ใหญ่เนาะ
พระใหญ่เบิ่มเธอแบบนี้เลยกราบพระแบบงามๆไว้ไปไป
ใหญ่
<laughs> เออโอ้ประธานแดนเพิ่นกราบพระเนาะมีมีแต่ขันหาในโตเพิ่นว่ากายเวทนาสัญญาสังขารบ่มีเทียนบ่มีดอกไม้เนาะ
หนาได้อย่างเลือดซ้ำหอน
ขันหานี่แม่นอยู่โตโอเคน้อมกายน้อมใจเพิ่นว่าก็ถือว่าเราย่างขึ้นมาสำเร็จเนาะได้มาเห็นนครปากเซเอ้ายังบ่แม่นหม้องนี้เว้ยบ่แม่นนะ
ฮะอย่าเบิ่งหยัง
มันมีหม้องหนึ่งอยู่แถวใด
ไปสิพาไปนี่มันต้นหอดจังวะ
ยังบ่ว้าวเราก็ได้ขึ้นมาอีกมุมหนึ่งเนาะก็จะมีพระเลยแบบนี้เลยย่างขึ้นมาสูงๆพู้นเห็นบ่อันนี้เป็นแม่น้ำของเราย่างขึ้นมาเนาะมีพระเรียนรับสาแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยทางนี้เขาก็จะขายอิหยังก็ประเภทธูปประเภทเทียนเนาะมีต้นกระพึกอิหยังต่างๆเนาะโอ้หาขึ้นมาครั้งแรกเลยเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งโซนนั้นเนาะโซนที่เป็นอ่านครปากเซอยู่เบื้องนั้นเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งวิวงามๆเลยนี่เลยเนาะนี่แม่นโซนเบื้องนครปากเซเนาะเดี๋ยวสิย่างเข้าไปเบื้องนั้นเนาะเป็นวิวงามๆเลยไปเบิ่งอ่าภูเขาแล้วก็แม่น้ำของแล้วก็เมืองเนาะเมืองปากเซสวยสดงดงามเพิ่นว่าเจริญรุ่งเรืองงามตาโอ้นี่น่าจะแม่นอิหยังก็หอแจกบ่งามเนาะมันเห็นหน้าจัก